ตอนนี้ตระกูลชูตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ มันเป็นความผิดของพี่ใหญ่และครอบครัวของเขา อย่าพูดเหลวไหลนะ พี่ใหญ่ก็ทำเพื่อตระกูลของเรา แต่ตระกูลชูล้มละลาย
หยุดเถียงได้แล้ว เรื่องนี้ยังไม่ตัดสิน ปู่กับลุงยังเจรจากับคนข้างบนอยู่ ใครน่ะ โถ ไม่ต้องถามเลย เขาต้องเป็นคนมาทวงหนี้
พี่ อย่าร้องสิ ผมกลับมาแล้ว ทุกคน ฉันกลับมาแล้ว ห้องประชุม ผู้เฒ่าอู่หยาง อย่าทำเกินไป นายกำลังผลักตระกูลของเราไปตาย คุณคือตระกูลชูที่เป็นหนี้ และเราเป็นเจ้าหนี้ เป็นเรื่องปกติที่ควรชดใช้หนี้ของเรา คุณไม่รู้สาเหตุที่เราเป็นหนี้หรอ ทั้งหมดเป็นกับดักที่คุณสร้างขึ้น อย่าพูดเหลวไหลโดยไม่มีหลักฐาน ในเมื่อคุณพูดแบบนี้ก็เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย แล้วเราจะไปเจอกันในชั้นศาล รอการล้มละลายและการชำระบัญชี นายจะไม่สามารถเก็บเงินได้สักบาท นายทำเกินไปแล้ว ในตอนที่ลูกชายของฉันอยู่ที่นี่ ฉันไม่ได้ฆ่าพวกนาย แต่นายอยู่ที่นี่ ลูกชายฉัน ลูกชายฉัน เขาแค่ เอาละ เลิกเล่นบทพ่อลูกได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า คุณชู อย่าลังเลที่จะสละเงินเลย อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ทำอะไรกับตระกูลของคุณเลย ตระกูลถังและตระกูลเจียงลักพาตัวคนของคุณ ตระกูลชูกล้าพูดอะไรสักคำไหม พันธมิตรแห่งอิสรภาพเข้ายึดครองเหมืองวิญญาณ นายกล้าพูดไหม ปรมาจารย์จากทุกสาขาอาชีพกำลังโจมตีคฤหาสน์เฉินหลง เป็นฝีมือของนายเหรอ ตระกูลชูไม่มีอะไรทำอีกต่อไป แค่ยอมรับชะตากรรมของคุณ คนสนับสนุนของคุณหายไป คุณน่ะจบสิ้นแล้ว ยังมีบัญชีที่สมาคมนักพรตของเราต้องชำระกับพวกคุณ ต้องคิดบัญชีให้ดีๆ ใครน่ะ ทำไมไม่เคาะประตูแล้วค่อยเข้ามา ไม่เห็นเหรอว่ากำลังประชุมกันอยู่ ชูยี่ ชูยี่
ไม่ใช่ว่าพูดเก่งนักหรอ ทำไมตอนนี้ถึงเงียบไปล่ะ
ได้ยังไงกัน ยังมีชีวิตอยู่หรอ
ไม่ใช่กำลังประชุมอยู่หรอ ประชุมต่อสิ วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ